ณค่ำคืนหนึ่ง ณค่ำคืน มี ชาวบ้านได้ฝากท้องไว้กับร้าน คอหมูย่างชายทุ่ง หัวหมูย่างน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับวันนี้เราผ่านมาเจอพอดี ว่าเห็นความคลาสสิก เห็นความ เป็นลูกทุ่งความเป็นชาวบ้านบ้านๆ แล้วก็ บรรยากาศ ท้องนา ที่มืดสนิท แต่ภายใต้ความมืดมิดก็ยังมีแสงสว่างร้านอาหารริมทาง ประมาณทุ่มกว่าแล้วที่เขายังเปิดให้บริการอยู่นะครับ ไฟสวยมากพี่ผู้ชาย อันนี้คือลูกค้าสั่งน่าทานมากเลย ย่างกัน ร้อนๆเลย นี่ประมาณ150 บาทนะครับ
เชิญชวนเลยครับมากินหมูย่างน้ำกัน
พี่เขาเชิญชวนลูกค้าทุกคนที่ผ่านไปผ่านมา บ้านนี้ชื่อว่าบ้านแพงนะครับบ้านแพงในเขตอำเภอจังหารเรานี่แหละ สตรีทฟู้ดก็ว่าได้นี่
ไอ้น้องขั้น
พี่ผู้หญิงก็
เท่าไหร่ก่อนเท่าไหร่ก่อน
ยินดี ให้บริการ
150
150
150 บาท
ใส่เลย
150 บาท
เนี่ย
ให้บรรยากาศน่าทานไหม
เดี๋ยวหาตัวแถมก่อน
ดูวิว
เย่เดี๋ยวแถมมัน
นะพี่เขาก็
แก
พาลูกสาว
อันนี้อันอีก แก
มาทาน อาหาร ก็คือเทคโฮม กลับบ้านนะครับดูความนุ่มของหมูพี่เขา ย่างกันแบบมีสูตรนะครับแต่พี่เขาไม่บอกหรอกสวัสดีคัรับผม
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจ้าสวัสดีครับชื่อว่าร้านคอหมูย่างชายทุ่งนะครับผม
ตัวอ่านแล้วคืออ่านบ่ออก
อยู่ที่นี่ ยินดียินดีเลย ยินดี คนผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนพี่เขาได้นะครับผม บรรยากาศดีครับคืนนี้บรรยากาศดีมากเลย
บ้านแพงครับหมู่11ตำบลดงสิงห์
บ้านแพงหมู่11นะครับผม ผมขอสัก50 บาทได้ไหม
เนี่ยมันคือเหมือน
หมดแล้วเหรอ
อย่างมาเลยครับ
โอ้เสียดายเลยเนี่ยว่าจะมาเอาสัก50 บาทได้เลย ต้องใส่ต้องแก้มือพรุ่งนี้แล้ว โหเหมาเลยนะเนี่ยเหมาเลยต้องใส่มีงานเลี้ยงแน่เลย เออ น้องสาวกับพี่ชายมา
เป็นกับแก้มก็ดี
ซื้อหมู เข้าบ้าน
เอาไว้หน้ารถจังนั้นมันก็เหี่ย
น่า
เจ็บตีน
ขายหมดทุกวัน
ค่ะ
โอ้หมดทุกวัน
หมดทุกวันครับ
เปิดตั้งแต่
มันสิสอด
กี่โมงยันกี่โมงครับ
เริ่มบ่าย 2ครับ
เริ่มบ่าย 2ยัน
ครับ 2 ทุ่มครับ
2 ทุ่ม หมด1 ทุ่มเราก็ปิด1 ทุ่มนะครับ
ครับ
150ทอน350
พี่เขาดำเนินการต่อละนี่เอามาอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้หมูพี่เขา ย่างแบบเข้าเนื้อเลย
บ่ปวดโทษ
ย่างแบบเข้าเนื้อเลย
สิเป็นหยังบ่รู้เสียง
เตาถ่านชาโค ดูความขมักเขม้นของพี่เขา ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับผม
นี่หมักใบเตยครับ
คนในพื้นที่หมักใบเตยด้วยอู้สูตรพิเศษ หมักใบเตยหมักใบเตย ทำกันอย่างพิถีพิถัน พี่เขาก็ยินดีให้บริการทุกท่านทุกคน ชายทุ่ง หัวหมูย่างชายทุ่งหัวหมูย่างน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ นี่ผมตั้งใจมาอุดหนุนพี่เขานะครับ ที่ร้านคอหมูย่าง ชายทุ่งครับ นี่พี่เขาโบกมือทักทายด้วย แต่ผมต้องการ50 บาท แต่พี่เขามีให้บอกว่าจะเอาไปกิน กลับบ้านตามทางเนี่ยผมเกรงใจมากเลย แต่ผมก็ต้องดูแลพี่เขานะครับ เพราะอุตส่าห์หมักด้วยใจหมักด้วยฝีมือ หมักด้วยหัวใจ ทำด้วยใจครับผม
ทำเองทุกอย่างค่ะ
ทำเองทุกอย่างครับ
ครับ
วันนี้มาอุดหนุน มา อยากใช้บริการพี่เขามากวันนี้ก็มาถึงที่เลย
อ่ะเดี๋ยวถุง
คอหมูย่าง ชายทุ่ง เมนูรสเด็ดอาหารบ้านๆเรา ขายแบบชาวบ้านขายแบบบ้านๆ อย่าลืมมาอุดหนุนใช้บริการกันนะครับ ทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมา บ้านแพงเรานี่เอง ครับผม ขอบคุณมากเลยผมมาไม่เสียเที่ยววันนี้ เรียกว่าจะโดนเหมาไปก่อนหน้านี้ซะแล้ว
ครับ
ขอบคุณพี่มากเลยครับผมขอบคุณนะครับ ครับผม
ครับ
ครับผม
ตอนนี้แล้ว
เราอยากใช้บริการกันเราอยากกินพรุ่งนี้ถ้ากินฟรีไม่กล้ามาอีกนะอายผมอาย <laughs> ครับผมขอบคุณมากเลย
บ่ ผมอยากจะนำเสนอจังซี่อยู่
ครับผม
อาจรหลายอยู่
จ้าวันนี้ผมมาไม่เสียเที่ยวเลยนะครับ
เพราะว่าสายนี้
ได้คอหมูย่างจากพี่เขาใช่ไหม
ครับ
แกว่าจะให้ผมกินฟรีแกว่าจะให้ผมกินฟรีวันนี้ผมก็ต้องอุดหนุนแกดูแล <laughs> ถ้าให้ผมกินฟรีพรุ่งนี้ผมไม่กล้ามานะครับผมขอบคุณมากเลยวันนี้ครับผมขอบคุณมากพี่ทั้งสองคนนะครับผม
ครับ